คอหมูย่าง คอหมูย่างเจ้าเก่าดั้งเดิมน้ำจิ้มรสเด็ดไม้ละ10 บาท บุฟเฟ่ผักคุณผู้ชม
สี่ไม้จิ้มหรือแยก
ไม้ละ10 บาทไม้ใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม
คุณค่ะหยิบผักใส่ได้เลยนะจ๊ะ ไม้ แยกจิ้ม5ไม้ หรือว่ากี่ไม้คะ
คุณผู้ชมครับน่ากินมาก
จ้ะ 10 บาทผักแถมฟรีกันเลยนะคะพี่ใส่ข้าวหมูย่างจิ้มแจ่วรสเด็ดไปใส่ปลาร้าจ้า
น่ากินมากครับคุณผู้ชม
10 บาทผักแถมฟรีเลยจ้ะพี่
โอ้10 บาทน่ากินมาก ไม้ใหญ่ๆ
อ๋อขายทุ่งมหาเมฆ2 วัน
อ๋อ 2 วันอังคารกับวันศุกร์ที่นี่นะ
จันทร์กับศุกร์
เอ้ยวันจันทร์กับวันศุกร์
จ้ะ
แล้วเราไปที่ไหน
แล้วก็บุคโลวันเสาร์
อ๋อ
แล้วก็พล26
อืม
3 วัน
อ๋อพ
จ้ะ
ลอจะมีวันอังคารกับวัน
อังคารพฤหัสอาทิตย์จ้ะ
พฤหัสวันอาทิตย์นะอ๋อพอดีก็พอดีเลยนะ
ค่ะ
ราคา10 บาท
ราคา10 บาท
ข้าวกี่บาทครับพี่
ข้าว5 บาท
ข้าว5 บาท
ผักแถมฟรีบุฟเฟ่เลยจ้ะ
ผักฟรีบุฟเฟ่เลย
บาทผักแถมฟรีกันเลยจ้ะพี่ร้อนๆเลย
ขายมานานหรือยังพี่
ขายมาก็จะ2 ปีแล้วจ้ะ
โอ้2 ปีแล้วนะอ๋อ
จ้ะ
ขายมาจะ2 ปีแล้วไปได้สูตรไปได้อันนี้มายังไงพี่
อ๋อก็คิดเองทำเอง
โอ้โห
หมูแร่เองหมักเองจ้ะ
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ คิดเองทำเองเลยแล่เองหมักเองทุกอย่างทำเองหมดเลย
จ้ะ ทุกอย่างทำเองจ้ะ
นี่ครับคุณผู้ชม10 บาทนี่ไม้ใหญ่ๆเลยนะครับคุณผู้ชม ผักให้หยิบฟรี
บาทเลยจ้าจิ้มได้แยกได้นะจ๊ะพี่
จิ้มได้แยกได้นะครับคุณผู้ชม
ไม้ละ10กันเลยจ้ะร้อนๆเล
โอ้โห
ย
10 บาท
เลือกเลยจ้ะพี่
ถือว่าปริมาณนี่เยอะนะครับคุณผู้ชม10 บาทไม่น้อยนะครับ
แถมฟรีนะจ๊ะข้าวเหนียวห่อละ5นะจ๊ะพี่
ข้าวเหนียวก็ห่อเบ้อเร่อเลย
เอาเลยจ้ะ เลือกได้เลยลูก นี่ได้มีลูกค้ากำลังถ่ายทำ
<laughs> น้ำจิ้ม แซ่บเลย เมื่อก่อนขายอะไรพี่ก่อนที่จะมาขายหมู
ก่อนจะขายก็ขายยำขายมาทุกอย่าง
อ๋อ ทุกอย่างแล้ว
ใช่
โอ้โห
ขายทุกอย่างกับพุ่งกับข้าวก็ขายมาแล้ว
ทำมาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มาลงตัวที่นี่
มาลงตัวที่หมูย่างเนี่ยค่ะ
ที่หมูย่างนี่นะโอ้โหทำมาทุกอย่างนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ โรยผัก ข้าวเหนียวไหม จ้า หยิบผักได้เลยนะจ๊ะผักแถมฟรีอันนี้จิ้มหรือแยก
โอ้ใจดีมากครับผักแถมฟรี
แยกจิ้มข้าวเหนียวด้วยไหมห่อละ5คอหมูย่างจ้า10 บาทจ้ะพี่จิ้มได้แยกได้นะจ๊ะ10 บาทผักแถมฟรีจ้า ข้าวเหนียวเพิ่มไหมคะห่อละ5แถมฟรีนะจ๊ะร้อนๆเลย ไก่จ้า ขอบคุณค่ะ ไม้ครับ ไม้ละ40จ้ะไอ้ไม้ละ10 บาทจ้ะ หาให้เอากี่ไม้ คอหมูย่างจ้ะพี่10 บาทจ้าจิ้มได้แยกได้จ้ะจ้ะ เปิดน้ำจิ้มหมดแล้ว กรอกถุงอะทันไม่รู้ เจ็ดข้าวเหนียว2จ้าหยิบผักได้เลยนะ อันนี้จิ้มหรือแยก แยกจิ้มถ้วยหมดใส่ถุงนะ ไข่จ้า ถ้วยนี้ไม่สนิทแน่เลย ไม่ได้ ปิดไม่ได้
ไม่ได้ป้าราดเลยจบ
ฮะ
ไม่ได้ป้าราดเลยราดไปเลย
ราดเลยเนาะ มันมีใส่ถุงอ่ะหนูกลัวมันดีดไงมันเข้านิดเดียว
ใช่ หนูเข้าใจหนูเข้าใจ
ใส่ถุงนะ เดี๋ยวพี่ออก
ห่อเดียว
ห่อหนึ่ง 65คอหมูย่างจ้า10 บาทจ้าจิ้มได้แยกได้เลยจ้ะพี่ ไม่ใส่ปลาร้าค่ะพี่10 บาทจ้าจิ้มได้แยกได้เลย เดินผักได้เนาะ ช่วยหมดนะใส่ไปหมดนะ คอหมูย่างจ้าเลือกเลยจ้า10 บาทจ้า
จะกินเขา
ใส่ปลาร้าจ้า10 บาทจ้าจิ้มได้แยกได้เลย10 บาทผักแถมฟรีเลยจ้าพี่ จ้า จ้าหยิบผักได้เลยลูก ได้จ้า พี่เอาจิ้มเราแยก ข้าวเหนียวเพิ่มไหม คอหมูย่างจ้า10 บาทจ้าจิ้มได้แยกได้เลย
เราก็ว่าทำไมน้ำไม่ไหล
ไม่ลงไงก็ไม่ลงกระป๋อง
ผมก็มองมา
ปลั๊กไฟอะเปียกเปล่า
ดีนะว่ามัน